สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดังต่อไปนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ยอดดอย สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงหกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงเก้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง จุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ สี่ร้อยห้าสิบสี่ จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุด เขตสปก สามสิบ จุด ป่าสงวน หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ริมทาง สอง จุด พื้นที่การเกษตร สี่สิบสอง จุด ชุมชนและอื่นๆ สิบเก้า จุด ส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ และปฏิบัติการควบคุมไฟป่าในพื้นที่ สอง เป้าหมาย ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน และอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ปภ เค เอ สามสอง เข้าลาดตระเวนและควบคุมไฟป่าในพื้นที่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มณฑลบกที่ สามสิบสาม ประชาสัมพันธ์งดการเผาและอันตรายจากฝุ่นควัน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ สาม กอรมนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมปฏิบัติการลาดตระเวนควบคุมไฟป่าในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ที่จังหวัดตาก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน เป็นแหล่งน้ำให้กับประชาชน ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ที่จังหวัดพะเยา กอรมนจังหวัดพะเยาแจ้งผลดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าแม่ปืม สำนักบริหารอนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ลาดตระเวนตรวจสอบไฟป่าในพื้นที่บ้านไร่อ้อยถึงบ้านดงอินตาเหนือ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ที่จังหวัดพิษณุโลก กอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งผลดำเนินงานดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนอำเภอวังทอง และลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่บ้านห้วยฟองอำเภอวังทอง พร้อมดำเนินการฉีดพ่นน้ำเพื่อลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และลดฝุ่นละอองที่อำเภอพรหมพิราม ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด ลาดตระเวนป้องกันไฟป่า ณ ตำบลผาบอง อำเภอเมือง ทำการประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ณ บ้านปางคอง อำเภอปางมะผ้า และบ้านห้วยโป่งอ่อน ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง และสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำ อำเภอปาย ทำการพบปะประสานงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่ยะ เพื่อประสานจัดทำแนวกันไฟ บริเวณป่าพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่ยะ อำเภอปาย ที่จังหวัดลำปาง มณฑลบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ลาดตระเวนและทำแนวกันไฟในพื้นที่ตำบลพิชัย อำเภอเมือง และอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง กอรมนจังหวัดลำปาง จัดกำลังพลดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ที่จังหวัดลำพูน กอรมนจังหวัดลำพูน บูรณาการทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ออกปฏิบัติการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในอากาศ ล้างเศษฝุ่นดินบนพื้นถนน ทำแนวกันไฟเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ในพื้นที่เกษตรกรรมของจังหวัดลำพูน ที่จังหวัดสุโขทัยกอรมนจังหวัดสุโขทัยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จัดกำลังพลเข้าตรวจสอบจุดความร้อนและดับไฟป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์บ้านวงสะตรุงอำเภอคีรีมาศพื้นที่การเกษตรบ้านสำราญราษฎร์อำเภอทุ่งเสลี่ยมและในเขตบ้านคลองเจริญอำเภอบ้านด่านลันหอยที่จังหวัดอุตรดิตถ์กอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขื่อนสิริกิติ์ทำแนวกันไฟในเขตพื้นที่รับผิดชอบเส้นทางหนองผักบุ้งคอกวัวตำบลผาเลือดอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า คุณอย่าคิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคนครับ
อีกทั้งปัญหาโควิด สิบเก้า และปัญหาไฟป่าหมอกควัน เพียงแค่หยุดเผาคุณก็ช่วยได้ ขอให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะ